โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกากาของนายควายควาย วันนี้เราจะมาเล่นเกม ทำมาหาแดก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ หลังจากที่หายกันไปนานไม่รู้ไปตายอยู่ที่ไหน ก็วันนี้ก็ได้มีไฟอีกครั้งแล้วก็กลับมา ในไฟที่แสนจะริบหรี่เหมือนเดิม เพราะว่าผมนั้นใกล้ติดเอฟแล้ว เอายาดมมาสิ โอเค เรามากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงดังเกินไปก็ขอไม่อภัยด้วยนะ เพราะผมเอาปากนั้นติดไมค์มากแล้ว แล้วก็โฟมนั้นเข้าไปอยู่ในปากและในซอกหลืบฟันและน้ำลายของผม เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์และกลิ่นปาก โอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เราจะตั้งชื่อ Choice a name for your store เราจะตั้งชื่อว่า Oh my god โอ้ย ตั้งไม่ได้อ่ะ Yes private OnlyFans ไม่ใช่ OnlyFans OnlyFans private แล้วกัน มันอ่านว่าเหี้ยอะไรวะ กูไม่เก่งอังกฤษ มาแล้ว Welcome to Supermarket Together อืมต้องทำอะไรยังไง ตอนนี้เรามีตังค์อยู่มุมซ้ายบนอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้าวันจันทร์ กูต้องทำอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ The first step โอเค กดแท็บดูสิ ว้าว แล้วกูจะเข้าไปยังไง เอ๊ะ อ๋อ ทำไมเราถึงโง่กันอย่างนี้นะ อ๋อ เชล กดอะไรวะ ยังไงอ่ะ มันซ้ายขวายังไงวะเนี่ย เอ้า พอดีเกิดมาโง่ซะด้วยสิ โอเค กูโง่ อ่าโอเค สักสองเชลแล้วกัน ตู้น้อยกอยใจหรือ เบสิกอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก freezer มันต้องหันด้านไหนวะ ไม่รู้หันด้านนี้แล้วกัน
ไอ้โง่
หรือว่าอยู่กกเสาดี ไม่เอา เอาตรงนี้แหละ เอา
โง่
อ๋อ โอเค storage shelf ต้องเอาไว้ตรงไหนอ่ะ นี่แน่เลยพวก ตอนนี้เหลืออยู่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ เอ่อ อ่ะ เฮ้ย แคชเชียร์ ไว้ไหนดี แคชเชียร์ แคชเชียร์ ไว้ไหนดี เฮ้ย โอ้ ขอดูแนวแป๊บ ได้อยู่นะตรงนี้อุ๊ย เอ้า ไม่ชินเลย โอเค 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 แล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ โอเค มันหนึ่ง หนึ่ง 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 ซื้อแค่นี้ก่อน เก็บทุนไว้ก่อน แต่ว่ากูอยากรู้ว่ากูซื้อแคชเชียร์มาทำไมเยอะแยะ มาต้องสองตัวทั้งที่กูทำงานอยู่คนเดียว แล้วมันก็ไม่มีเด็กด้วย ไม่สามารถซื้อเด็กเข้ามาได้ โอเค ช่างโง่เหลือหลายจริงๆ ไปข้างนอก ไปข้างนอก อุ้ย ไปข้างนอก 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 นี่ไงเอาไซส์ อ๋อ อ๋อ คือมึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ยกได้ตัวเดียวด้วย ไง เท่ปะล่ะ อืม แล้วกองซะเต็มพะเนินเลย บริษัทขนส่งไหนเนี่ย มาทำกูแบบนี้ แบกได้ทีละกล่องด้วย มันไม่หนักอะไรเลยนะเนี่ยของเนี่ย เฮ้ย โอเค แกะยังไงอ่ะ กด F ไม่ใช่ อุ้ย โอ้ เฮ้ยเหนื่อยเนี่ย อ๋อ เกิดมาเป็นคนโง่อะเนาะ น้ำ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  นี่เปล่า นี่เปล่า ไม่ใช่ นี่ต่างประเทศเขาขายน้ำกันอย่างนี้เหรอ เขาไม่เอาใส่ตู้แช่กันหรือไง หรือบ้านเขาไม่กินน้ำเย็นกันไงวะ คงจะใช่ บ้านเรามันเมืองร้อนนี่หว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ พาสต้า โอ้ เส้นพาสต้า โอ้ เป็นน่ะ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ Yes Store ถึงได้เปิดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสิบห้านาทีในเช้าวันจันทร์ เข้า store กูไหม ซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้ออะไรเจ๊ น้ำเปล่าขวด กินกันยังไง คิดไม่เป็นนะ กดอะไรอ่ะ credit card อ๋อ หนึ่งจุดสามสี่เหรียญ เช็คเลย แล้วไปเครื่องนึงหาแม่ง อืมกูต้องถอน สาม สองสาม ใช่ไหม โอ้ โอเคโอ้โหให้ตายเถอะวะเกมนู้นง่ายกว่าเยอะเลยแล้วมาคิดเงินอะไรเครื่องนี้เดี๋ยวกูจะถอดทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันออกยังไงเนี่ยเมียว ช่วยกูช่วยกูเหรอให้ตายเถอะเกมกากาก อืม ต้องถอนอะไรหนึ่งจุดสี่หนึ่งโอเคหนึ่งจุด โอเคไหม โอเค ไงให้มาเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม ไอ้นั่นอะไรของมันอ่ะเอาเฮ้ย อะไรมีอะไรที่ไหนอ่ะแม่งอืมกวน อืม เฮ้ย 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 โอเคฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ปิดคลิปกันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าผมเริ่มที่จะหมดไฟแล้วก็ผมเริ่มปวดขี้แล้วตอนนี้ บ๊ายบายครับทุกคนไปแล้ว